เห็ดไชั่งนะหมุนหากบม่ตกอยานี่าง่ตีเอาไปนี่ได้นเนาะตีมาหาเนี่ยเหนื่อยเลยพี่น้องเลยมาชอยคไดน้นพี่น้องนะมาชอยในนด้นใช้ชี่ห้องนี่แล้วชีมันวาปานมาหากบหาเขียดอยู่ดงอยู่ป่าแล้วะุี่เหตุนีได้เต่นตอดไปนี่นะไปนีที่ตอดตาไปนี่ได้บาดนี่เลย

อ๋อโตสูงแท่งอย่างนี้เนาะข้อแม่พี่น้องเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเนาะข้าวตะกี้เพิ่นดำให้งน้ำหน้ามากินข้าวใหม่เด้อพี่น้องมากินข้าวใหม่เด้อเดี๋ยวไปกินหอดอยู่บะตอนเกี่ยวข้าวอยู่เวยนบ่กินหอดอ่มันเมื่อยเนาะคิดเห็นได้ซื่ออะไรกันไรมาคิดว่าได้เนาะน้ำแห้งน้ำหน้าคือเก่าน้ำแหน้ำหน้าขึ้นเก้วห่จนา หลังหลังสู่ผ้าหนาสู่ดินที่น้องเอ้ยเนาะนี่เนี่ยเป็นคำว่าคําว่าของทังเจ้าจพ่อเจ้าแม่ มันสีนั่นอยู่บ่อนออมันหักบ่ไหมเออสิบา,ร,าร่าอนาบักนะถอดเราคุยเจ๊ถอดบอสเถอะอดได้สิ <laughs> เอ้ยอาอสบายดีสบายดีทั้งสามเนะเนานะสบายดีสบายดีอยู่ดีไม่เฮงเด้เอพ่อแม่พี่น้องเอ็ซีทุกทุกท่านที่กำลังติดตามผับชมคลิปของทางบอจิดอยู่ณอยู่ตอนนี้พี่น้องเลยทางบอจิดเองเนาะอ่าหยุดเด้อพี่น้องเด้อหยุดงานมาในนั่น หืมดงานอ่าพอดีว่าอ่าเกี่ยวข้าวก่อนเนาะมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยสิได้ไปเวียกอ่จุแบบว่าเปลี่ยนมือเปนวันเนาะเฮ็ดแบบนี้เอาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหน้านีกะเดืองเนาะหานานกะเดืองแล้วหั่นนะาเอาอ่ามื้อนี้จุเกี่ยวข้ามื้ออื่นไปอ่าเวียกแบบนี้นพี่น้องเอ้ย คันว่าหยุดเวียดหยุดงานผัดบ่มีเงินผ่อลขารถคาราเนี่ยพอแห้งเนาะต้องได้ญาติได้พี่น้องเลยนั่นแหละเต็มบระจิตจังว่าหน้ากระยาเค็ดของกระยาขายเนาะยูทูปกระยาทำมันเห็ดม่เขากินเนี่ยนะอ่าเชื่อขาอีกแว่าอันนั้นแหละพี่น้องเลยแต่มันก็เป็นเรื่องปกติเด้อพี่น้องเด้ออันนั้นขึเอิ้นว่าคนดุมันอันนั้นนะ <c oughs> <c oughs> อันนั้นคือเราคนอนะูมันเนาะเราเป็นยังนะเนาะเฮาชู้ตอนนี้เด็กพี่น้องเนาะผมเขายัางมีเหื่อมีแห้งล้นเดือเนาะตอนนี้รู้สึกว่าไหวอยู่เดอ้อพี่น้องเดอ้อเนาะอ่าในเมื่อแบบว่าทางเนะอฟซีเนาะทางผมเองพี่น้องเพิ่นให้กำลังใจอยู่นะโบยญานทำนี่เนาะอ่าลายยังจะหาเนี่ยให้ีกอยู่พี่น้องเอลยเนาะอ่าหากระสามอย่างแล้วบูชิกระสามีนา หน้าขายเครื่องอ YouTube เนาะเป็นสะพานบุญให้กับพระรักภูใหญ่นอีเล่พี่น้องเลยก็ดีใจเด้พระรักภูใหญ่พันมอบนาทีให้ก็ได้ตั้งใจอยู่พี่น้องเลยเนาะบัดที่นี่เนาะอันนี้ก็เป็นเข่าเนาะยังทันได้สุกคักนี่ส่งสามให้เนาะเกี่ยวอีกมื่อื่นอาจจะเบิดอยู่อาจะเบิดแหล่พุ่นและแล้วมื่อื่นมื่อหื้พุ่นและ จะได้ลงไปเกี่ยวเขาหน้านั่นแบบนี้ก็ได้มันหวานเด้เขาหวานมันก็เดินทำคัญนี้แหละพี่น้องเลยยังสามให้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะหาทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเยกะคนเป็นห่วงเมียเนาะเมียกะชื่อวานนี่แหละพี่น้องเลยเนาะไปถือตะเกี่ยวคนหนึ่ะมันถือตะเกี่ยวเมียเออฮะเออเนาะ อันนี้เด้พี่น้องเอ้ยอันนี้คือเป็นเขาเมื่อนี้นี่เนาะภากันเกี่ยวเมื่อนี้เลยให้ง่ายอ่าเป็นข้าววานเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่านี่เด้เป็นข้าววานเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นยังไดเสวยงามบ่เนาะสวยงามบ่บอลงามกายงามพี่น้องเอ้เนาะบอลหย่ากาหย่าเนาะเห็นได้ใช่ไกมอชมห้านี่แหละ สม่ำฮอเห็ดนั่นแหละสม่ำฮอหมักง่ายเนาะก็ตัวนี้คัแเซนีมีหงายด้วยพี่น้องเด้วยเหมือนเห็นเลยเต้นเต้นตอดประจิบด้วยเนาะบ้าเลยแบบนี้นะหูยหงานะเอางัวมากินด้เนาะหื่งหงาน้ำคันน้ำพี่น้องเลยฮึบอ่อนวุ้ยอ่าแถวนี้พอได้อยู่ หน้ามันเพียงมันได้พีหน้องน้ามันเพียงมันหงะแล้วพอได้เพดพราได้แข่งพคนโดดกินนีเนาะมม่ไปยัดมาบ้าไปเอาเอามมาตั้งไว้หนีก่อนนะยังขี้เกียวลงอยู่พี่น้อย มาเกี่ยวข่าวซอยเนอพี่น้องเด้อเนาะมาเกี่ยวข่าวซอยกันอ่ามาทำได้รทำเล็บเพื่อข้าวเกี่ยวเข้าวแล้วเข้าวเาาวมื่อนอนบ้านมันเกิดขึ้นเลยน้ำกำแพงกำหน้าเห็นไหมแค่กัญชาบ้านว่าแจกคุณดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า มีนานเห็ดไทยกัวาบ่มีไรเนาะกระ่บมี่ดีเกิดจังว่าก็บ่เห็ดก็ได้รหานะพี่น้องเสำหรัาเขาเงินทำกับแก้วเาเพียงพอเหรอนะอันนี้ทั้งเชิงที่ขายน้ำมือกน้ำมันบรุทธิบรุทันแบบได้เยอะเข้าไปวันนี้ฮานนะพี่น้องพอไปหาไปดิอ่าแบบนี้ฮานนะมันยังบวิชเข่าอยู่ฮานนะพี่องามงามงาม

xem xét hả nó mấy chỗ đó gì đấy sẽ nó Nên trong mọi người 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 mọi

งยามงามมีแนต่อเด้ตอพี่้องอ้ยบจินะแตนต่อบูจจ็นมามาเจียบเขาพี่้องดิเจี๊ยบเขาแบบอ้าวั่แตนนะ

ข่าเด้อพี่น้องเด้อไหนเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเนาะข้าวตะกี้เพิ่นดำให้น้ำนามากินข้าวใหม่เด้อพี่น้องมากินข้าวใหม่เด้อเดี๋ยวมากินหอดยู่บะตอนเกี่ยวข่าวอยู่เดี๋ยวกินหอดอกมันเมื่อยเนาะคิดเห็นหรือยื้ออะไรกันไหนมาคิดว่าได้เนาะคิดเห็น ที่เห็นแต่เกาวตะกี้เหมือนกันแต่ว่าให้กินห่อนมาเห็ดให้เห็ดนาคือตะเก او เนี่ยผมคิดว่าหน่อยนักเดี๋ยวไปเนาะได้เคยอยู่คนละแบบเดี๋ยดิอ่ามันอยู่บนสนุกสบายเดี๋ยดิค่ะเคยเห็ดเคยนะครเราเคยอยู่บนสนุกสนามคือคิดว่าคือว่าอย่างนี้เรองเห็ดตะเก ا านี่แหละเจ้าให้เตะานะมีเงินมีคำกับเห็ดตะเก ا าเนาะแต่ว่าการ การเฮ็ดมันเฮ็ดค้นระแบบดได้คช่มั้ก็ติสบายกวนี้มีเองที่มีเงินคำรุดแลยกวาวานจ้างคนมาเยเฮ็ดคือเก้าอยู่พีดน้องเ้ยามีเงินทามีเงินมีเงินมีเงินได้เกี่ยวองจะได้ลไปเรียกบอลคิดยรงะจะได้จะมีเนนีคิดนักอยู่นี่เอางินไปไอนรถไปงานไรเนาะ

จ็ออ้าวมาพี่น้องเ้ยบานนี้กีอนใช่ไหมนะบันนี้ขอนขี้เาี้เข่าขี้น้ำ้เข่าเด้อพี่น้องเด้อขี้เก่าขี้น้ำขี้เก่าขี้เข่าขี้น้ หลังสู่ผ้าน้าสู่ดีพี่น้องเลยเนอะนี่เนี่ยเป็นบอกคำมาของทั้งพ่อแต่แม่พี่น้องเ้ยขาวบอกพางอกเกีวด้วก้นอ่ะวมันเลยหยเต็หกอันนี้หร่งเตี่้อเนาะ

ใส่ฉนบาดส <ไ acceso? S 2> ่เมียแล้วาเวว่าให้วิชางนี่ก UH, yes. ่อนเนาะสเมีย่ะูลายนี่ลายเกอบไปด้ดีเถ้าคปเห็นอยากรตายได้จ้ะโอ้โหเม่นหรอ khuẩn chìm sâu đây mình chìm cái Hãy subscribe cho kênh ได้กันไปก่อนพี่นอเยเมเนีมันไลบนียนมันไบ้ còn điều mình chỉ nhạt, còn người ta không mà ảo là thì không <laughs> <laughs> không <đây>, <laughs>

mình khẩu hoàn nhưng phải ngam chú. Này, buồn ngam đó quá buồn nhà cả mi bằng, bằng mì đi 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 về ngam đó không khẩu kìa này cái này chưa nha chưa khẩu bao cái nhà đi chưa khẩu Ê, à, đó, phía bưng bay phía đông đưa bưng bay nó cần mình nha cả ยี่นี่นี่แหละทงหน้าเนี่ยเนี่ยอืมแระบบิเล็กนสิอคนคือเก่าเนาะเกี่ยวเข้าพี่้องเอ้เกี่ยวเขาได้เกี่วเขาเกี่า ที่ารุ่มกันทีาร่มกันเ้อพี่น้องนี่ไหนี่น้องเกียวยืออยใ่กาหยอดแล้วเนอะมาวานเลยม่หยอดนีตัวไหกนนีานานคืปวดม่อจะ้องไปตีเม่หักคนเนาะ นี่ขาวมีใครคตลาดมาควยแม่ค่ะเล่นตัวเรียกเล่นกชิมาอยู่พี่น้องเลยเนาะมาตะเวนเนาะมาตะเวนเนาะมบมือมันางทีบเอมัดค่ะมัดาก็เอารถไทยเอาัจังบนักเอาจังบ้ได้หาเนาะห่รถเื

เที Yo, ่ยวเขาเที่ยวเขานี้เนี่ยบ้านหนาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อเนาะอ่าฮอดบ้านหนาก็มีหญนาเนาะโมเมนต์ว่างามเบิดได้พี่น้องเลยเนาะบนมันมีหญนาฮะนะว่าบนมันมีหญนาก็ระจายแบบนี้เนาะบนมันบ่มีหญนาก็สิายแบบคือเฉพาะพุ่นพุ่นบวบบวบบวบไปเลย

เดไปมาอื้นเดี๋ยวทำพรุ่นี้เด้ายามอยู่ว่ะโอ้ยบ่มาบ่บ่จ้งบม่เงินเลไม่ีเงินพอสิจ้างจริงๆวสิจ้างยูไล้ๆผมนน่มันวเดี๋ยวเดยวก็างานในเชี่ยวคนจ้างบ่ mắng xe nó, xe nó một lệ, một lệ. Một cái ăn xe tiết tiếp mắng lại mắng lại mắng lại ยังมีอะ่าเดือดครั่งได้หน่เนาะี๋ยวมีคนขึ้นหมี่ได้กาปกเราปลูกวะ ัันยงพี hmm. ่น้องเอ้ยบาทนี่ก็ได้มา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 เกี่ยวข่าวซอยน่เด้อมาเกี่ยวข่าวซอยน้ากันใช่บางไหนเฮ้เข่านะจะไม่เห็นเข่าเนาะนี่คือจะวางหนีเลยพี่น้องเห็นเนาะไปไปไปสับไปเดี๋ยวสิตั้งใจเกี่ยวก่อนมึงเนี่ยพี่น้องบัตรบาจิตรนะมิเตเข่ามึงเนี่ เออบาดนี้สามีนามันมีแต่หญ้าโอ๊ยเฮ็ดจังได๋เด้บาดนี่ช่วยเพิ่นบ่ได้บ่เกี่ยวก่อนนี่เนาะโอ้ยเนาะนี่ก็บ่ได้นันพี่น้องเยนี่เด้เดี๋ยวสิได้เกี่ยวเข้ากนเด้อพี่น้องเด้อเนาะตั้งจิตตั้งใจเกี่ยวเข้าก่น้ําก่อนอ่าฝากี FC เป็นกําลังใจให้่เด้อเนาะเห็นบ่เข้านะเข้างามเข้างามพี่น้องเอ้ยอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อสดีสดี